บุคลิกประเภทเดียวกัน คนกลุ่มเดียวกันมาอยู่ด้วยกัน คนมีปัญญามาอยู่ด้วยกัน ก็ย่อมประกอบด้วยปัญญา คนที่มีสมาธิมาอยู่ด้วยกัน ก็มีสมาธิยิ่งขึ้น คนที่ไม่มีสมาธิมาอยู่ด้วยกัน ก็จะไม่มีสมาธิ ตกลงเราควรคบคน มีปัญญาหรือคนโง่ สาธุ เราควรคบคนมีปัญญา เราไม่ควรคบคน ไม่มี ถวายตัว เอ้ายายถามนิดนึง แล้วก่อนถวายตัวนั้นทำอย่างไร ล้างกายให้สะอาดกระโดดลงน้ำเลยใช่เปล่า สะบัดขนกี่ครั้ง ทำไมล่ะ ทำไมต้องสะบัดขน ครับ ส่วนทีมน้องๆข้างหน้าเนี่ยได้ฟังโยมยายมาก่อน อ้าว ถามว่าสสะบัณฑิตพูดว่าอะไรรู้ไหม พูดว่าอะไรรู้ไหม ท่านเป็นบัณฑิต พูดถึงสมณพราหมณ์ใช่ไหม ถึงใครปลอมตัวมา พระอินทร์ปลอมตัวมา บอกว่าเนี่ยฉันเป็นคนแก่อยากได้อาหาร ท่านท้าวสักกะก็เลยบอกว่า โอ้ ท่านสมณพราหมณ์ ท่านเป็นผู้มีปัญญา ตกลงเราเนี่ยควรค่าแก่การรับอาหารหรือไม่ลูกในมื้อเพล ไม่ควรเลยใช่ไหม ควรหรือไม่ควร ถ้าเราเป็นคน ไม่มีปัญญา ไม่อยู่ในข้อวัดปฏิบัติของศีลถูกไหมลูก แต่ถ้าเราอยู่ในข้อวัดปฏิบัติของศีล เราควรได้รับไหม สาธุเราควรได้รับ ทีนี้ยายถามว่า ยายขอถามนิดนึง ว่าถ้าลูกไม่บวชเนี่ย ยายอยากจะให้อาหารไหม ยายไม่อยากถวายเท่าไหร่หรอกลูก แต่ให้ได้นะ แต่ถามว่าจะดีใจเหมือนกับที่ให้ลูกเณรเหล่านี้ไหม เพราะบุญมันเท่ากันหรือไม่เท่ากัน ให้ลูกเณรได้บุญน้อยหรือได้บุญมาก โดยเฉพาะลูกเณรนั้นมีปัญญาได้บุญน้อยหรือได้บุญมาก ถ้าลูกเณรไม่ฉลาดก็ทำให้ยายได้บุญน้อยหรือได้บุญมาก ถ้าคุณแม่ มีลูกเณรที่ฉลาด มีลูกเณรที่มีสมาธิ มีลูกเณรที่มีปัญญาดี มีลูกเณรที่เข้าสู่ความสงบ คุณพ่อคุณแม่จะได้บุญน้อยหรือได้บุญมากคะ ตกลงตอนนี้เราจะตั้งใจทำความดีเพื่อให้คุณพ่อคุณแม่ได้บุญน้อยหรือได้บุญมาก